สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thaksaporn sothorn รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสี่สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหก ค่ะ หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับหกสิบ ค่ะ หน่วยฝึกที่ สี่สิบ องค์การบริหารส่วนตำบลสนามแย้ ตำบลสนามแย้ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ หน่วยที่เลือกศึกษานะคะ ก็คือหมู่ที่ หก บ้านสนามแย้ค่ะ และอันนี้นะคะก็คือแผนที่รอบนอกขององค์การบริหารส่วนตำบลสนามแย้นะคะ จะประกอบไปด้วยกันทั้งหมดเจ็ดหมู่ เจ็ดหมู่บ้านค่ะ ก็คือหมู่ที่ หนึ่ง บ้านเด่นค่ะ หมู่ที่ สอง บ้านเขาสะพายแล้ง หมู่ที่ สาม บ้านทุ่งขี้งัว หมู่ที่ สี่ บ้านหนองปลาไหลเผือกค่ะ หมู่ที่ ห้า บ้านอ้อกระทุง หมู่ที่ หก บ้านสนามแย้ และหมู่ที่ เจ็ด บ้านสนามแย้ค่ะ โดยมีอาณาเขตติดต่อนะคะ ก็คือทิศเหนือติดกับตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ทิศตะวันออกติดกับตำบลกับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ทิศใต้ติดกับตำบลยางม่วง อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี และทิศตะวันตกติดกับตำบลดอนชะเอมค่ะ ค่ะ และอันนี้ก็คือแผนที่รอบในของชุมชนบ้านสนามแย้หมู่ที่ หก นะคะ โดยมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ค่ะ ทิศเหนือติดกับตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ ทิศใต้ติดกับบ้านเด่นหมู่ที่ หนึ่ง ค่ะ ทิศตะวันออกนะคะ ติดกับบ้านอ้อกระทุงหมู่ที่ สี่ ค่ะ และทิศตะวันตกนะคะ ติดกับหมู่ที่เอ่อบ้านสนามแย้หมู่ที่ เจ็ด ค่ะ โดยในแผนที่นะคะประกอบไปด้วย หนึ่ง บ้านผู้ใหญ่ค่ะ สอง สถานีอนามัยสนามแย้ค่ะ สาม วัดสนามแย้ค่ะ สี่ โรงเรียนวัดสนามแย้ค่ะ แล้วก็ที่เห็นเป็นสามเหลี่ยมสีม่วงๆนี่ก็คือบ้านเรือนคนนะคะ ส่วนสี่เหลี่ยมสีแดงคือคอกวัวค่ะ แล้วก็จะมีไร่อ้อยค่ะ แล้วก็ทุ่งนาค่ะ แล้วก็จะมีเส้นถนนนะคะ ส่วนสีฟ้าๆตรงนี้ก็คือลำห้วยสนามแย้ค่ะ โดยในตำบลสนามแย้นะคะ มีสถานที่สำคัญด้วยกันสองแห่งค่ะ ก็คือ หนึ่ง กลุ่มเลี้ยงโคขุนค่ะ สอง กองทุนหมู่บ้านค่ะ ค่ะ และอันนี้คือไทม์ไลน์ของหมู่ที่ หก บ้านสนามแย้นะคะ ประกอบไปด้วย พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะคะ เกิดสำนักสงฆ์ขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ ชื่อสำนักสงฆ์สนามแย้ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ สำนักสงฆ์สนามแย้ได้รับแต่งตั้งให้เป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองค่ะ พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะคะ ได้เกิดการก่อตั้งโรงเรียนวัดสนามแย้ขึ้นค่ะ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ โรงเรียนวัดสนามแย้ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธค่ะ และพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ เกิดกลุ่มเลี้ยงโคขุน โดยมีนายไพโรจน์พุทธศรีเป็นประธานกลุ่มค่ะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เกิดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันภูมิกันป้องกันปัญหายาเสพติดค่ะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เกิดโครงการทำทางระบายน้ำและโครงการลอกลำห้วยระยะยาวค่ะ ค่ะ และอันนี้คือปฏิทินชุมชนบ้านสนามแย้หมู่ที่ หก นะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง วันขึ้นปีใหม่ค่ะ ตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคม สอง วันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันที่ แปด มกราคมค่ะ สาม วันมาฆบูชาค่ะ ตรงกับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สี่ ประเพณีบุญศาสตร์ข้าวหลามค่ะ จะจัดขึ้นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ห้า วันจักรีค่ะ ตรงกับวันที่ หก เมษายน หก วันสงกรานต์ค่ะ ตรงกับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน เจ็ด วันวิสาขบูชาค่ะ ตรงกับวันที่ สิบห้า พฤษภาคม แปด วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีค่ะ ตรงกับวันที่ สาม มิถุนา เก้า ค่ะ วันอาสาฬหบูชาค่ะ ตรงกับวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สิบ ค่ะ วันเข้าพรรษา ตรงกับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สิบเอ็ด ค่ะ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ สิบสอง วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมราชินี พันปีหลวงค่ะ ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมค่ะ สิบสาม ค่ะ วันออกพรรษาค่ะ ตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคม สิบสี่ วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคมค่ะ สิบห้า วันปิยมหาราชค่ะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ สิบหก วันลอยกระทงนะคะ ตรงกับวันที่ แปด พฤษภาคมค่ะ สิบเจ็ด นะคะ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรค่ะ ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม สิบแปด นะคะ วันรัฐธรรมนูญค่ะ ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ